The Social Warrior ต้อนรับดาด้าเนเน่เปิดศึก test skill เหล่า warrior สายบิวตี้ กรี๊ดหนักมาก The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล เปิดบ้านต้อนรับดีเจดาด้าและเนเน่พระพันธ์ แจกโจทย์วัดใจคอนเทนต์งานผิวงานผม เตรียมรับกึ๋นเหล่าครีเอเตอร์เสาร์ที่วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ เปลี่ยนกลับสลับเก่งลุ้นและเดาตามไม่ทันสัก อี พี สำหรับรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล อี พี นี้ก็เช่นกันมีเรื่องมี ราวให้ต้องเกาะติดหน้าจอแบบไม่ให้คาดสายตา โดยเฉพาะการเปิดตัวของสองพิธีกรคู่หูมะตูมต้นหอมที่มาพร้อมโจทย์ประจำสัปดาห์และแขกรับเชิญสุดจึ้ง อี พี ศูนย์จุดหก ทวนเพื่อนซีวงการดีเจพ่วงตำแหน่งพิธีกรฝีปากจัดจ้าน ดาด้าวรินดาดำรงผลมาเยือนสมรภูมิโซเชียลทั้งที่มีหรือจะเบา เตรียมเวิร์กช็อปมาทดสอบ skill เหล่า warrior ที่ว่ากันว่าคิดเก่งขายเก่งโจทย์ในวันนี้ทุกทีมต้อง present สเปรย์กันแดดงานผิวงานต้าน ยู วี ต้องมาแล้วจ้า แม้จะเป็นเพียงเวิร์กช็อปแต่บอกเลยว่ามีผลต่อการทำ mission ดังนั้นจะมีฉีดสเปรย์ธรรมดาเหมือนกันไม่ได้คอนเทนต์ของทีมไหนจะตอบโจทย์ที่สุด เดี๋ยวรู้กัน เวิร์กช็อป up skill พร้อมลุย mission ประจำสัปดาห์กันต่อ ครั้งนี้ได้ซุปตาสาวเนเน่พระพันพรเพ็ญพิพัฒน์สวยออร่า คาริสมาสุดคาริสมาสุดปรากฏตัวด้วยลุคเท่ซ่อนเปรี้ยว ผมสีเทาจึ้งสะกดทุกสายตาตรงกับโจทย์ประจำสัปดาห์นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม ดังนั้น item ที่แต่ละทีมเลือกจึงเป็นตัวช่วยที่ดีในการสร้างคอนเทนต์ หลังรับ brief เหล่า master ทำงานหนักมาก ทำเอาห้อง war room ลุกเป็นไฟเรียกลูกทีมระดมกึ๋น พร้อมรบปุ้ย พร้อมลุยทุกสถานการณ์ก่อนเปลี่ยนสมรภูมิโซเชียลเป็นรันเวย์ hair แฟชั่นโชว์แบบใหม่แบบสับแบบไหนต้องไปติดชมกันในรายการ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับคอเรียลิตี้เตรียมปักหมุดพบกับ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลผลงานการผลิตจากบริษัท Genius Media Creator จำกัดภายใต้การดูแลของซอนยาคูลิ่งและเตชินพลอยเพชรซึ่งจะตามค้นหาสุดยอดครีเอเตอร์คนแรกของเมืองไทย โดยมีสี่ master ประเทศเจนี่เทียนโพสุวรรณ อ้ำอธิชาติชุมนานนท์ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชีที่มาเยือนช่อง เจ็ด เอช ดี เป็นครั้งแรกร่วมด้วยหนิงปณิตาพัฒนาหิรัน master มืออาชีพต่างมาฝึกฝนให้ผู้เข้าแข่งขันได้แสดงความสามารถเฉพาะตัวกับสารพัดบททดสอบที่จะทำให้พวกเขาสมบูรณ์แบบในทุกด้าน และเป็นแรงบันดาลใจการสร้างสรรค์การขายให้กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งหลังจากเปิดตัวไปก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับวงการและแรงสั่นสะเทือนให้กับโลกโซเชียลสุดๆ เกาะขอบจอรอลุ้นและเชียร์ทีมโปรดของคุณได้ในรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล อี พี ศูนย์จุดหก ในวันเสาร์ที่วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี เตรียมลุ้นและเชียร์กันสดๆว่าใครจะเป็นผู้ชนะสุดยอดครีเอเตอร์ในเกมนี้ ปักหมุดตามติดความเคลื่อนไหวของเหล่า master และลูกทีมผ่านโซเชียลมีเดียของรายการได้ทุกช่องทาง Facebook ไอ จี TikTok YouTube The Social Warrior Official และ X at The Social Warrior แฟนๆ สามารถย้อนชมความสนุกของรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล episode ห้า เต็มอิ่มจุใจแบบ uncut ได้ทาง YouTube The Social Warrior Official รับชมพร้อมกันวันศุกร์ที่วันที่ แปด พฤศจิกายนนี้